วันนี้มีมิตซูแลนเซอร์อีคานะครับ ก็ รถออกจะซิ่งนิดนึงนะครับเพื่อนๆ แต่รถได้เดิมนะครับ คันนี้เจ้าของขายเองนะครับ เป็นมิตซูแลนเซอร์อีคาตัวถังเป็น ซี บี โฟร์ แล้วนะครับ เครื่อง สี่ จี เก้าสิบสอง เป็นเครื่องของเอ่อไทเบนซ์นะครับ เกียร์ธรรมดา นะฮะ คันนี้นะครับ รถก็ body สวย นะฮะ ใครที่ชอบรถแบบเอ่อ racing หน่อยนะครับ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะฮะ รถไม่ได้ล้างครับนะเจ้าของเป็นคนพิจิตรเองนะครับ ก็ฝากขายนะฮะสองหมื่นเก้าพันครับ สภาพนี้ตามสภาพไปเลยนะฮะสองหมื่นเก้าพันได้ล้อแม็กนะครับ สียอดนิยมนะฮะ เป็นสีเทานะครับ ควันบุหรี่สวยๆเลยนะครับอ่าใครที่ชอบรถ ที่ค่อนข้างทนๆนะฮะ เอาไปใช้งานราคาเบาๆนะครับ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาฮะเพื่อนๆดู body รถนะครับ ซี บี โฟร์ นะครับ ตัวถังเครื่องยนต์เป็น สี่ จี เก้าสอง นะครับ เป็นของไทเบนซ์นะ สองหมื่นเก้าพัน ครับ เพื่อนๆดูสภาพ โอ้โห นะฮะ หายากแน่นอนนะครับ อ่า ใครสนใจครับ พร้อมขับส่งให้ถึงหน้าบ้านนะ ใครที่เป็นสาวกมิตซูนะฮะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ สีสันมีตำหนิบ้างนะครับ นี่เลยฮะ มีตำหนิบ้างอะไรบ้างนะครับ รถพิจิตรนะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่อง ซี บี โฟร์ ฝากระโปรงจะมีตำหนิอยู่ประมาณหนึ่งจุดใหญ่ๆนะฮะ เท่านี้เองนะครับเพื่อนๆ รถยังไม่ได้ล้างนะฮะ เน้นสวยงาม เน้นขับขี่ใช้งานแล้วกัน นะฮะ ได้เครื่องหัวฉีดนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ภาษีเพิ่งขาดนะครับ หกหก นะ สองหมื่นเก้าพัน คุ้มแน่นอนนะฮะ กับเอ่อ มิตซูแลนเซอร์ อีคา นะฮะ ซี บี โฟร์ ตัวนี้ ฝากแชร์คลิปด้วยนะครับ